PK 115N ค่ะกางเกงจ็อกกิ้ง มาดูงานรถใหม่ข้างในไปพร้อมๆกัน เปิดด้านข้างลูกค้าชมกันนี่มาค่ะกางเกงจ็อกกิ้งกางเกงจ็อกกิ้ง จ็อกกิ้งนะ โอ้ มาดูงานกันนะคะมาจ้ะวะ จ็อกกิ้งนะกางเกงกีฬาผ้าร่มป้าย PK รหัส 115N ค่ะ ก็มีงาน mountain ด้วยนะ นี่มีเป็นแบบกางเกงเดินป่า บนเนาะบนด้วยนะ นี่ค่ะ พี่พิมพ์เอาอันนี้มาลองอันหนึ่งเดี๋ยวสะบัด อันนี้ออกไป นี่ ใครสนใจรหัสนี้นะคะ สอบถามได้เลย100 โลพี่พี่พิมพ์เอาไปเลยมันจะได้ไม่ปลิว เฮ้ยสวย นี่ นี่ค่ะลูกค้ารวมชายรวมหญิงนะคะคือกางเกงจ็อกกิ้งจริงๆแล้วมันก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแหละ100 กิโลจำนวนเยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นผ้าร่มบาง นะ ผ้าร่มบางโอ้ยสวยนะจำนวนน่าจะ300 กว่าอยู่นะ มีงานเดินป่าแบบบางคนด้วยนะคะพี่พิมพ์ออกเลย ดัตจ้ะ นี่ดัต แบบบางพี่งานเกรดเอ ไปได้นะสวยนะเนี่ยดูดิ เนี่ย ไหนดู มัน ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ อันนี้ด้านหลังอ่ะ นี่ด้านหน้าด้านหน้าอุ้ยดาร์ตนะเนี่ยไม่ได้ดู นี่ก็ดาร์ตนะจ๊ะอุ้ยแบรนด์เยอะนะ ใครอยากเอาทักเลยอ่ะพี่ไป นี่มีงานแบบเมลเทนนะโปนจ้า ว้าดาร์ตอีกแล้ว โอ้โหเอาตัวคือแบบว่าสะบัดไม่ออก นั่นจัดนะ โอ้พี่งานสวย มีงาน แบบอ่ะด้านหลังไปบ้างช่างมัน มีงานแบบว่าเฮ้ย เดินป่ากระแร คนด้วยนี่ไซส์ก็ใช้ได้นะ ผ้าใหม่สะอาดแล้วเนี่ย ลูกค้ามันได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ทรงมันดูเหมือนแบบ งานผู้ชายมันเยอะกว่านะ กันลมกันแดด พัดลมบางลมบางพี่พิมพ์ไป มีแบบเป็นทรงคาโก้ด้วยนะ นี่ลูกค้าสวยมากเลยอ่ะสะอาดมากเลยอ่ะ คือต้องสะบัดอะเนาะมันถึงจะเห็นเนาะไม่สะบัดมันก็ไม่เห็นทรงหนูก็แบบ นี่เฮ้ยบางตัว Uniqlo นะแก Uniqlo ลูกค้าคือแบบป้ายอยู่ด้านในจ้ะ นี่ นี่ค่ะพี่ ผ้าสวยใหม่สะอาดเลยนะ แบบบางนะตัวนี้แบบบาง เห็นไหมฟิลล่านะเนี่ย เฮ้ย นี่มีแบบ งานเดินป่าจ้ะพี่ Mountain แบบบางๆจ้ะ เดี๋ยวนะหนูอะอยากให้พี่เห็นแบบว่าชัดๆมาก อุ้ยมีอันนี้อีกแล้ว Mountain ลูกค้า Dickies อุ้ย นี่ อุ้ย นี่ดู พี่ฟิล์มปวดหลังไหม เนี่ยได้งาน อะไรนะเดินป่าใช่ไหม เดินป่าพี่ Mountain เนี่ย แบบผ้าบางๆ ไม่หนาเกิน สวยสวย สวยจ้ะ นี่อะไรวะเก่งอะไรวะ มันต้องรูดซิปก่อน100 กิโลจำนวนน่าจะเยอะอยู่ค่ะ อุ้ยสวยมาก จริงๆแล้วเขาก็เรียงผ้ามาดีอยู่นะพี่ว่า แต่เราลื้อเฉย สัดส่วนก็ ผู้ชาย ทรงแบบแนวผู้ชายมากกว่านะคะ นี่ สวยพี่สวยผ้าใช้ได้เลยสะอาดเลยอ่ะเนี่ยงานเดินป่าอีกแล้ว Mountain อีกแล้วเนี่ย Mountain อีก เนี่ย Mountain ไหนอะจ๊ะ เนี่ย Mountain ก็แบบอยู่ด้านล่างจ้ะ เนี่ย แบบบางเนี้ย ในนะ ไนกี้ คือแบบเฮ้ยแบรนด์ออกเยอะนะพี่ แบบบางๆด้วย เชือกอยู่ครบนะคะ โชว์หน้าโชว์หลังไปจ้า สลับสลับกัน 115N นะจ๊ะป้าย PK สะบัดเริ่มจะไม่ไปแล้วจ้ะหลังๆเริ่มจะไม่ไปแล้วจ้ะ แขนเริ่มล้าแล้วจ้ะจำนวนเยอะจัด จำนวนเยอะจัด น้องเขามีแบบแนว นี่นะ Mountain นะ สวยพี่ตูดเบ้าเต็มนะถือว่างานดีนะ สะอาดนะ เห็นไหม <coughs> ไนกี้นะคะ ไนกี้ นี่อาดิดาสก็เยอะนะเจออาดิดาสเยอะนะ สวยอะผ้าสะอาดมากเลยพี่ เนี่ยแบรนด์กีฬาก็เยอะแบรนด์เก่าก็เพียบค่ะ จำนวนดีมากค่ะเยอะจัด Whisper เต่าข้าง มีแบรนด์กีฬาแบรนด์เก่านะ สวยพี่ผ้ามันไม่ใช่ผ้าหนานะเป็นแบบแนวสไตล์ผ้าบางผ้าลุ่มบาง ใหม่ๆด้วยผ้า ใส่เท่ๆหล่อๆ ตัวเต้าเต็มเลยแน่นๆเลย สายอะไรต่างๆครบ พี่พิมพ์ยกก่อน ดูกันต่อจ้ะ พูม่าจ้ะ ก้อนใหญ่100 โลนะ เป็นไง สวยๆเลยพี่สวยๆเลยสวยๆสวยมากๆเลย คัดงานได้ดีมากเลยนะ สีสดสะอาด ดาร์ทเนี้ยดูดิ ดาร์ทเยอะนะอาดิดาสเยอะ ไนกี้ค่ะ jogging pants นะ jogging pants ก้อนเดียวคือคุ้มต้นทุนหลักสิบ เดินป่าเท่ๆ ใครชอบก้อนใหม่ก็ทักมาได้เลยนะพี่พิมพ์เอา พี่มาออก นี่ก็ The Knot นะเออพี่ก็ไม่ได้ดูนะ เออ
แคตตี้ แคตตี้ก็มา
คือส่วนใหญ่นะมันออกเป็นแบบสไตล์งานผู้ชายเยอะนะ ที่แบบว่าแนวผู้ชายใส่นะ ผู้หญิงก็มีบ้างแต่ไม่มากนะ
ครับรัด
ฮัมเบอร์ แบรนด์เยอะอยู่แก สวยนะฟินนะ ภาพใช่ภาพสะอาดมากเลย นี่ลูกค้ายังมีอีกเยอะนะคะเดี๋ยวเราให้ดูอีกนิดนึงนะ เพราะว่าจำนวนมันเยอะจัดที่ ดูได้เลยว่า <laughs> จำนวนเยอะมาก โอเค PK115N นะคะใครสนใจรหัสนี้ทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่หาน้ำหนัก100 กิโลก้อนเกาหลีนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ